จับจุดลงทุนกองทุนขึ้นแท่นไปกับกองไหนกองนั้น
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ โชติชนสงวนพานิชในรายการกองไหนกองนั้นนะครับ ก็สำหรับรายการนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับมาเจาะลึกกองทุนหุ้นเทคนะครับที่เรามองว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็ก่อนจะไปฮะในปีหน้านะครับผมทาง CIO Office ของเรานะครับมองว่าหุ้นเทคนะครับน่าจะไปต่อได้นะครับด้วย 3 เหตุผลนะครับนั่นก็คือ1นะครับ demand ของ AI spending เนี่ยยังค่อนข้างดูดีนะครับแล้วก็ข้อ2นะครับเราเชื่อว่านะครับผลบวกของ AI spending เนี่ยน่าจะกระจายเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะสำหรับvaluation ของหุ้นเทคนะครับถึงแม้ว่าจะดูสูงนะครับแต่เราก็มองว่ามีความสมเหตุสมผลนะครับกับอัตราการเติบโตนะครับของผลกำไรของบริษัทหุ้นเทคต่างๆนะครับซึ่งถ้าสำหรับใครนะครับที่อยากจะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถรับชมได้นะครับในลิงก์ที่เดี๋ยวทางทีมงานจะเอาขึ้นให้นะครับผมทีนี้ตัดมานะครับว่ากองทุนหุ้นเทคกองไหนดีที่เรามองว่ามีความน่าสนใจนะครับก็ในคลิปนี้ครับเราจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับกองทุนของกสิกรนะครับชื่อว่ากอง K Global Technology Equity Fund นะครับชื่อย่อคือ K-GTECH นะครับซึ่งกองทุนกองนี้นะครับเขาจะ feed นะครับไปหา Master Fund ที่ชื่อว่า Columbia Threadneedle นะครับ Global Technology Fund นะครับซึ่งถ้าถามว่ากองทุนนี้นะครับมีจุดเด่นอะไรนะครับเรามองว่ามี 3 ข้อนะครับข้อ1นะครับต้องบอกว่าทีมบริหารกองทุนของทางกองทุนหลักเนี่ยมีความที่ specialize นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ที่สูงนะครับในการบริหารหุ้นเทคมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ข้อ2นะครับแนวทางการลงทุนของกองนี้นะครับเขาจะเน้นหุ้นที่มีคุณภาพสูงนะครับมีอัตราการเติบโตนะครับในขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยมีความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับถ้าไปดูในเชิงของ performance นะครับกองทุนนี้เป็นกองทุนหุ้นเทคไม่กี่กองครับที่สามารถเอาชนะ benchmark ได้ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วนอกจากชนะอย่างเดียวไม่พอเนี่ยต้องบอกว่ามีความสม่ำเสมอด้วยมาดูกันที่ข้อแรกนะครับกองทุนนี้นะครับทางกองทุนหลักเนี่ยจะบริหารงานโดยทีมที่ชื่อว่า Seligman Tech นะครับซึ่งต้องบอกว่าทีม Seligman Tech เนี่ยจะประกอบไปด้วย Co-PM 2 ท่านนะครับแล้วก็จะมีทีมนักวิเคราะห์นะครับอีก 10 กว่าคนนะครับที่จะเน้นการลงทุนเนี่ยวิเคราะห์แต่หุ้นเทคอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทีม Seligman ทีมนี้นะครับออฟฟิศของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ Silicon Valley นะครับซึ่งท่านผู้ชมทั้งหลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าทาง Silicon Valley เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคล้ายๆจุดศูนย์กลางนะครับของบริษัทเทคชั้นนำของโลกครับที่จะมี headquarter อยู่ในนั้นนะครับอย่างเช่น บริษัท Meta นะครับหรือว่า Alphabet นะครับออฟฟิศเขาอยู่แถวนั้นเหมือนกันนะครับถัดมาครับก็ต้องดูว่าในเชิงของทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยทีม Lead PM นะครับคุณพอลวิกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ยอมรับกันในวงการนะครับว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการกองทุนหุ้นเทคนะครับที่มีประสบการณ์สูงอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับแล้วก็คุณพอลวิกเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะดูแลแต่กองทุนหุ้นเทคเท่านั้นนะครับข้อ3ฮะต้องบอกว่าทีมนักวิเคราะห์ของทีม Seligman เนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างใหญ่นะครับและมีประสบการณ์มากจริงๆนะครับถ้าเราเข้าไปดูเจาะลึกในแต่ละคนนะครับว่าเริ่มทำงานกันมาเท่าไหร่นะครับประสบการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยต้องอยู่ที่สักประมาณ10กว่าปีขึ้นนะครับแล้วก็มีกันสักประมาณ10กว่าคนนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับกองทุนหุ้นเทคอื่นๆนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยทีมเขาค่อนข้างจะมีสักประมาณ 5-6 คนนะครับแล้วก็อายุงานเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้ถึง10ปีกันเท่าไหร่นะครับแล้วสุดท้ายนะครับทีมนี้ต้องบอกว่าเขาดูแลเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับโดยณสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเขาดูแลเม็ดเงินลงทุนเนี่ยที่สักประมาณ 22,000 ล้านเหรียญนะครับ ถัดมานะครับข้อที่2ฮะแนวทางการลงทุนของกองนี้นะครับเขาจะเน้นหุ้นที่มีคุณภาพดีนะครับมี business model ที่แข็งแรงนะครับในขณะที่รายได้แล้วก็กำไรเนี่ยมีอัตราการเติบโตนะครับผมและจุดที่สำคัญนะฮะกองนี้เขาจะเน้นลงทุนในหุ้นที่ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับจากชาร์ตนะครับผมวิธีการอ่านนะฮะจะดูอย่างนี้ฮะยิ่งชาร์ตไปทางขวามากเท่าไหร่นะครับผมจะแปลว่ากองทุนเนี่ยเขาจะเน้นหุ้นกลุ่ม growth นะครับในขณะที่ยิ่งชาร์ตไปทางด้านบนเนี่ยก็แปลว่ากองทุนเนี่ยเขาจะเน้นหุ้นที่มีขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้ต้องถามว่ากองทุนหลักกองนี้เขาเน้นหุ้นขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าเขาก็มีการกระจายการลงทุนนะครับไปในหุ้นที่ทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับผมโดยที่ถ้าเราไปดูเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยครับว่าทางกองทุนของ Columbia Threadneedle Global Tech เนี่ยเป็นตรงเส้นสีเขียวๆที่ผมวงไว้นะครับเขาจะมีการกระจายการลงทุนนะครับชิปมาหาหุ้นที่มีขนาดกลางมากกว่าเพื่อนๆนะครับทีนี้ถามว่าทำไมทีมกองทุนหลักนะครับเขาถึงเน้นที่หุ้นขนาดกลางเป็นพิเศษนะครับเพราะเขาบอกว่าตรงหุ้นขนาดกลางเนี่ยมักจะเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงเนี่ยน้อยกว่าหุ้นขนาดเล็กนะครับในขณะที่มักจะมีการเติบโตเร็วกว่าบริษัทขนาดใหญ่นะครับและนอกจากนั้นไม่พอนะครับเขาต้องบอกว่าหุ้นขนาดกลางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมักจะเป็นบริษัทที่มีแนวโน้มนะครับที่จะถูกซื้อโดยบริษัทอื่นนะครับผมและหุ้นขนาดกลางส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในตลาดนะครับส่งผลให้การประเมินมูลค่าที่แท้จริงนั้นเนี่ยต้องถือว่ายังมี opportunity อีกเยอะนะครับในการให้ active manager เนี่ยเขาเข้าไปสามารถทำประเมินมูลค่านะครับแล้วก็ซื้อขายหุ้นในจุดที่เขาน่าสนใจได้นะครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องขนาดกันไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้มาดูในที่ของ valuation บ้างนะครับจากรูปฮะจะเห็นได้ว่ากองทุนหลายๆกองทุนนะครับในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยสไตล์การลงทุนของเขาเนี่ยจะเน้นหุ้นที่มี growth ข้างสูงนะครับในขณะที่เมื่อ growth สูงเนี่ยราคาก็มักจะสูงตามนะครับแต่จากชาร์ตนะจะเห็นได้เลยว่า กองทุนของ Columbia Threadneedle เนี่ยตรงชาร์ตเนี่ยจะ shift มาทางตรงกลางมากขึ้นนะครับแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าเขาจะเน้นหุ้นนะครับเข้าลงทุนในราคาหุ้นที่ถือว่ามีราคาถูกนะครับกว่ากองทุนหุ้นเทคกองอื่นๆในประเทศไทยอย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งก็ถ้าให้ summarize นะครับกองทุนนี้นะครับเน้นหุ้นคุณภาพดีนะครับมีอัตราการเติบโตนะครับในขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยถือว่าถูกกว่ากองทุนอื่นๆอย่างชัดเจนทีนี้ถ้าถามว่าพอร์ตการลงทุนของเขาเขาฟอร์มพอร์ตยังไงนะครับต้องบอกว่าการลงทุนของเขาเนี่ยก็จะกระจายนะครับในหุ้นหลากหลายขนาดนะครับทั้งหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับจากชาร์ตเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาก็มีการลงทุนครึ่งหนึ่งนะครับในพอร์ตในหุ้นที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งถามว่าทำไมเขาต้องลงทุนตรงนี้นะครับต้องบอกว่ากองทุนของเขาเนี่ยเวลาการลงทุนเนี่ยเขาก็จะมีการชำเลืองมอง benchmark ด้วยนะครับหุ้นตัวใหญ่ตัวไหนนะครับถึงแม้กองทุนคิดว่าเอ้ยอัตราการเติบโตอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับหรือว่า valuation อาจจะแพงไปหน่อยนะครับกองทุนเขาเนี่ยก็ยังต้องลงทุนนะครับถ้าหุ้นตัวนั้นมีขนาดใหญ่มากนะครับเพื่อเป็นการ manage ความเสี่ยงนะครับให้กองทุนมีผลการดำเนินงานที่อาจจะไม่ได้ฉีกกับตลาดมากนักนะครับในขณะที่นะครับอีกครึ่งหนึ่งของพอร์ตนะครับกองทุนเนี่ยเขาก็จะมีการนะครับกระจายการลงทุนไปลงทุนในหุ้นที่มีขนาดกลางย่อมๆลงมานะครับซึ่งจุดนี้แหละต้องบอกว่าเป็น secret sauce นะครับในการหาอัลฟาให้กับกองทุนนะครับทีนี้ฮะข้อสุดท้ายฮะต้องบอกว่าผลการดำเนินงานของกองทุนนี้เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องบอกว่ากองทุนนี้นะครับผลการดำเนินงานเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะสามารถชนะเพื่อนๆของเขาได้นะครับแล้วก็ที่ impressive ไปมากกว่านั้นฮะในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะครับกองทุนนี้นะครับเป็นหนึ่งในกองทุนเทคไม่กี่กองนะครับที่สามารถเอาชนะตลาดได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าการชนะดัชนีหุ้นเทคเนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้ค่อนข้างยากนะครับด้วย structure ของ Market เนี่ยที่มีความ concentrate ค่อนข้างสูงนะครับและตลาดเนี่ยถูก dominate ด้วยหุ้นขนาดใหญ่เพียงไม่กี่ตัวนะครับแต่ต้องบอกว่ากองทุนนี้เขาทำได้นะครับจากตารางด้านล่างนะครับจะเห็นได้เลยว่ากองทุนหลักนะครับเขาเอาสามารถนะครับที่ผมติ๊กถูกไว้เนี่ยคือเขาเอาสามารถชนะ peer ได้นะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับใน 5 ปีที่ผ่านมานะครับเขาเอาชนะไปได้ 4 ปีเลยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอฮะเมื่อเราลองไปนั่งไล่ดูนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยหุ้นตัวไหนนะครับที่ทำให้เขาชนะตลาดได้นะครับต้องบอกว่านะครับที่เราเข้าไปดูเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมาจากหุ้นขนาดกลางนะครับไม่ได้มาจากหุ้นที่เป็นลักษณะของ large cap หรือว่าหุ้นที่เกี่ยวกับ Mag 7 นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่กองทุนเนี่ยเขาสามารถสร้างอัลฟาได้จากหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดกลางไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่นะครับทีนี้ฮะผมก็อาจจะอยากขอยกตัวอย่างของบริษัทที่กองทุนชอบนะครับที่จะเข้าไปลงทุนนะครับต้องบอกก่อนว่าแนวทางการบริหารจัดการพอร์ตของกองทุนนี้นะครับเขาก็จะเน้นหุ้นที่ประมาณ 50-75 ตัวนะครับโดยลักษณะของบริษัทที่เขาจะชอบนะครับเขาจะแบ่งเป็นสัก3 angle นะครับ angle แรกนะครับในเชิงของ business นะครับต้องเป็นบริษัทที่มีธุรกิจที่แข็งแรงนะครับมีทรัพย์สินทางปัญญานะครับในลักษณะของรายได้นะครับต้องเป็นลักษณะที่มี recurring นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่อาจจะเป็นเป้าหมายของการ take over นะครับ ในเชิงของอัตราทางการเงินนะครับต้องเป็นบริษัทที่มี net profit margin สูงๆนะครับผมและนอกจากนั้นนะฮะในเชิงของ valuation ของหุ้นเนี่ยต้องไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายฮะข้อที่3ครับในเชิงของวัฒนธรรมองค์กรนะครับทีมผู้บริหารเนี่ยต้องมีความแข็งแรงนะครับสามารถสร้าง value ให้กับผู้ถือหุ้นได้นะครับทีนี้นะครับตัวอย่างของหุ้นในพอร์ตเนี่ยที่เรามองว่ามีความน่าสนใจนะครับนั่นก็คือหุ้นที่ชื่อว่า Bloom Energy นะครับ Bloom Energy ทำอะไรนะครับหลักๆเนี่ย Bloom Energy เนี่ยเขาจะให้บริการ solution ทางด้านพลังงานนะครับให้กับลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับพวก AI Data Center ต่างๆนะครับ ซึ่งถามว่าจุดแข็งของ Bloom Energy เนี่ยที่กองทุนเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยคืออะไรนะครับ ต้องบอกว่า business นะครับของหุ้น Bloom Energy เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับโดย solution ของ Bloom เนี่ยสามารถติดตั้งได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งคนอื่นๆนะครับแล้วก็ implement ง่ายนะครับซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้กองทุนเนี่ยเข้าลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับตั้งแต่สักประมาณปี 2019 นะครับเป็นต้นมานะครับแล้วก็ถือขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากชาร์ตทางด้านมุมขวาล่างนะครับจะเห็นได้เลยว่าสุดท้ายแล้วในการที่กองทุนถือหุ้นตัวนี้มาเรื่อยๆนะครับเขาสามารถสร้าง return ให้กับกองทุนเนี่ยได้สักประมาณ 18 เด้งนะครับ แล้วพิเศษฮะในปีนี้ฮะจะเห็นได้เลยว่าชาร์ตมีการกระตุกขึ้นอย่างค่อนข้างแรงนะครับถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับหลักๆถ้าจำกันได้นะครับช่วงสักประมาณกลางปีที่ผ่านมานะครับทางทรัมป์เนี่ยเขาได้ประกาศนโยบายนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า One Big Beautiful Bill นะครับ ซึ่งหนึ่งใน benefit ของ One Big Beautiful Bill นะครับสำหรับบริษัทเนี้ยก็คือว่าเขาสามารถนะครับเคลม tax credit นะครับได้คืน 30% นะครับซึ่งส่งผลอย่างมากนะครับต่อต้นทุนของบริษัทนะครับทำให้นะครับบริษัทเนี่ยสามารถมีต้นทุนที่ถูกกว่าคู่แข่งนะครับแล้วก็สามารถสร้างผลกำไรให้กับบริษัทได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับจึงส่งผลให้นะครับราคาหุ้นเนี่ยวิ่งขึ้น skyrocket เลยนะครับในปีที่ผ่านมานะครับทีนี้ฮะในเชิงของ ESG ของกองทุนนี้ถามว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าทางบริษัทของ Columbia Threadneedle เนี่ยเขาก็มี ESG Specialist นะครับ dedicate นะครับให้กับการลงทุนแบบยั่งยืนนะครับสักประมาณ 40 คนนะครับในเชิงของ policy ของการลงทุนของกองนี้นะครับหลักๆเนี่ยในเชิงของ ESG นะครับเขาก็จะลงทุนนะครับเช่นนะครับในบริษัทที่ผู้บริหารเนี่ยไม่ได้มีประวัติที่ด่างพร้อยนะครับในการฉ้อโกงต่างๆนะครับหรือว่านะครับ product หรือว่า service ของบริษัทนั้นๆเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบรุนแรงนะครับต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ทีนี้ตัวอย่างว่า action อะไรบ้างนะครับที่กองทุนเนี่ยเขาได้เข้าไป engage นะครับกับทางบริษัทในเรื่องของ ESG นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เข้าไปพูดคุยนะครับกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะครับการ make sure ว่า management เนี่ยมี succession planning ที่ดีนะครับแล้วก็มี compensation เนี่ยที่ถือว่าค่อนข้างแฟร์นะครับกับลูกจ้างของเขานะครับสุดท้ายนะครับก็อยากจะขอ wrap up นะครับว่าทำไมเราถึงมองว่ากองทุน K Global Technology Equity Fund เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ ข้อแรกครับทีมผู้บริหารทีมการลงทุนของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ถือว่ามี specialize มากนะครับในการบริหารกองทุนหุ้นเทคนะครับ ข้อที่2ครับแนวทางการลงทุนนะครับที่เน้นหุ้นที่คุณภาพดีนะครับมีการเติบโตในราคาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับกองทุนนี้นะครับสามารถนะครับเอาชนะคู่แข่งหุ้นเทคของเขาเนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอนะครับในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็สุดท้ายนะครับกองทุนนี้นะครับมี front end fee อยู่ที่สักประมาณ 1.5% นะครับแล้วก็ ongoing charge นะครับที่รวมกับทั้งกองทุนใน FAF นะครับแล้วก็กองทุนหลักเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 2.74% นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับนโยบายป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับกองทุน FAF นะครับก็จะป้องกันความเสี่ยงแบบตามดุลนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาก็จะ hedge เกินสักประมาณ 90% ขึ้นไปนะครับสุดท้ายนี้ครับก็อยากจะขอฝากกองทุน K-GTECH นะครับไว้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะนำกองทุนไหนนะครับมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยากจะให้รบกวนทุกท่านนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ